วันที่แปดขอซ้อมใหญ่ทุกอย่างเหมือนจริงนะครับ ตั้งแต่ตั้งขบวนในนี้นะครับ แล้วก็เดินออกไปรำข้างนอก แล้วก็ตั้งแถวตามสีชุดเสื้อผ้า เพราะฉะนั้นวันที่แปดเนี่ย ขอสิ่งที่ต้องเตรียมนะครับ คือไปคิดมาว่าแต่ละท่านใส่ชุดสีอะไรนะครับ ใครที่ลงสีเอาไว้ วันนี้ใส่ได้ วันมะรืนผอมลง อาทิตย์หน้าผอมลงอยากเปลี่ยนสี เปลี่ยนได้นะครับ แต่ให้เข้าแถวตามสีเสร็จแล้ว สอง อุปกรณ์ในการซ้อมนะครับ พื้นที่มีความนิ่ม เพราะว่าวันที่แปดเนี่ย ได้รับแจ้งมาว่าเขาน่าจะทำความสะอาด เศษหินเศษอะไรให้ แต่เอ็มไม่รับรองว่าเขาจะปูพรมหรือยัง เพราะว่าทุกปีน่าจะยังไม่ได้ปู แล้วก็มันน่าจะเป็นพื้นปูนล้นๆเลย แต่ขอให้เตรียมเสื่อหรือไม่ก็อะไรที่ตัวเองลุกขึ้นรำแล้ว หรือนั่งคุกเข่าแล้วไม่เจ็บเท้า ไม่เจ็บหัวเข่านะครับ ถุงเท้าใส่มาซ้อมได้ในวันที่แปด ทีนี้อีกอย่างหนึ่งวันที่แปด ขอถามเรื่องเครื่องแต่งกาย ที่จะใส่ซ้อมให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ขอเป็นเสื้อขาวที่สุภาพไม่โป๊นะครับ ข้างหน้าเรียบข้างหลังเว้าหมดอย่างเงี้ยไม่เอานะคะ หรือข้างหลังปิดข้างหน้าเว้าก็ไม่เอาขอเรียบร้อยสุภาพนะครับ จะเป็นเสื้อขาวคอกลมเหมือนหลายท่านใส่มาก็ได้ หรือจะเป็นเสื้อลูกไม้สวยๆก็ได้ แต่ขอให้สุภาพนิดนึง เพราะว่านั้นอาจจะมีผู้ใหญ่ในอำเภอเราเขาเข้ามาดูซ้อมนะครับ ส่วนข้างล่าง ขอเป็นผ้าถุงผ้าสิ้นดีไหมเนาะครับ เพราะว่าหลายท่านน่าจะมีถ้าใส่โจงกระเบน เดี๋ยวก็มาดึงหน้าดึงหลังอีกนะครับ เพราะฉะนั้นขอเป็นผ้าถุงสวยงามที่ไม่ใช่ชุดวันที่จะใส่รำจริงนะ เผื่อมันเปื้อนแล้วมันจะซักไม่ทันนะครับ เป็นผ้าถุงผ้าไทยสวยๆมาเลย แต่ขอเป็นเสื้อขาวกับผ้าถุงนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ที่ safety ตัวเอง เช่นเสื่อหรือพื้นอะไรที่มีความนิ่ม เพราะว่าเราซ้อมข้างนอกวันวันซ้อมใหญ่เนี่ยยังจะไม่ปูพรมให้นะครับ แล้วก็ขอนัดเรื่องเวลาวันที่แปดเราจะมาช้าหน่อย เพราะว่าถ้ามาเร็ว จะได้มารอในนี้ อ่ามันจะนานนะครับ ขอเป็นสักสี่โมง ขอไปสักสี่โมงครึ่งไม่เกินห้าโมง เพราะว่าขอเวลาครึ่งชั่วโมงในการจัดแถวนะครับ เดี๋ยววันจริงเนี่ยวันวันที่เราซ้อมใหญ่วันที่แปดเนี่ย เอ็มจะมีเก้าอี้ตั้งแล้วเอ็มจะเรียกสีชุดนะครับ สีชุดที่ท่านเลือกใส่ จะใช้เหมือนเดิมเลยสีชุดที่ท่านเลือกใส่แล้วก็เข้าแถวนะครับ เรียงตามสีชุด